ที่ผมหนักครับพี่น้องครับ โอ้ รดน้ำนาคแล้ว อันนี้เอิ้นว่ายังไง
อาบน้ำนาคนาคเล่นน้ำ
อาโจ นาคกันน้ำ
เออ
ทางแขกเข้า
เล่นน้ำ
นาคอยู่ในน้ำเด้
อย่าฝากกินอิ่มเด้อ
นาคเล่นน้ำตัวนี้
รอโต๊ะจีนกันจักหน่อย
อาบให้บริสุทธิ์ให้สวยงามเด้
มันจะมีเบรกไว้จักหน่อย
ร่างกายก็บริสุทธิ์ใจก็บริสุทธิ์จังบวชได้เด้
ทุกอย่างต้องปลอด
พ่อแม่อนุญาต
ตอนนี้โต๊ะจีนกำลังเตรียมอยู่
พ่อแม่อนุญาตแล้วก็บวชได้
เบรกว่าได้เห็นบ่
จังไดก็สู่ขวัญละ
ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับมาผู้เดียว
อย่างนี้เจ้าภาพ
เอาไปเรื่อยๆรับประทานอาหารกันไปเรื่อยจักหน่อยกับรับประทานอาหารเที่ยงคุณละแม่เฮ้าหลังจากสู่ขวัญนาคแล้วนะสิเป็น เวลา 3:30 จะเป็นพิธีสู่ขวัญนาคตอนนี้ครับ หาข้าวต้มมาสู่แขกเพิ่นเด้อลูก กินข้าวต้มผ่าซ้ำตัวกินมากก็ได้ดอก ห้องทองกันซะก่อน ตอนนี้ก็ถึงเวลา 9 นาฬิกาพอดี
งานบวชหลานไส้
เหลือเวลาอีกประมาณ
พ่อใหญ่หนูพัน
30 นาทีเพิ่นก็สิพา
งาน
ใช่
ทำพิธี
บวช
ตาย
สู่ขวัญ
ลูกไส้ไต
นาคมาเฮา
นะครับ
จากหมอพราหมณ์เฮา เปิดเนาะ
แล้วอยากบวชแล้วก็ยังสู้ขวัญ
ผู้ขาก็สิผู้เอาอยู่นี่ก็สิ
สู่ขวัญแล้วก็ยังบวช บวช3 โมง3 โมงแลงแห่
ได้ส่งข้าวต้มอยู่ดอก รอบ่ได้ดอกโต๊ะจีนก็ได้
อ๋อต่อไปเป็นการสู้ขวัญ
ก็ไปสู่ขวัญ สู่ขวัญแล้วก็กินเลี้ยงกินหยังนั่นล่ะ พ่อต้อยแจก
ได้ส่งข้าวต้มห้องทองซะก่อนอยู่ดอก นะ
นาคซุ่มนาคเย็น
ตอนนี้ทำพิธีอาบน้ำให้นาคอยู่ ตอนนี้แขกกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะผู้อยู่ทางไกลกะบางผู้บางคนก็เพิ่งจะมาฮอดมาถึง ฉะนั้นแล้วก็รอกันจักหน่อย
ผู้ไทยหัวกับเจซีเจ
โอ้ย เจซี ยกลั่นตัดผมเจซีมาอยู่ งานบวชครับพี่น้องนะครับ
ในช่วงนี้พวกข้ากับขอมอบไม่ไปทางคุณปอพานไปสะก่อนว่าพิธีแบบใดนะ ตอนนี้จะส่งข้าวต้มซะก่อนละบัดนี้
เอาอย่าพามอันนี้พยาพามไปเลย
ขอบคุณเลยคุณพ่อ
เอาเตียเด็ดล่องพาม
เพิ่น
เนี่ยอยู่ดิ
เนี่ย
นั่นละเอออาบน้ำได้ทำนั่นก็ได้
เจ้าของน้ำบาดาลเพิ่น
อาบน้ำไป ถ่ายรูปเร็ว
นะครับการ ชนะเรียบร้อยก็ขอ
ไปเด้อ
นาคไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับเพราะเวลามันก็เลยมาถึง9 นาฬิกาแล้ว
เทจาเลยเหรอ
เพราะว่าพิธีการข้างหน้าก็ยังหลายนะครับ
นี่ผู้ควบคุมพิธีครับอาจารย์โจ ไทยลาภ
4 โมง เอาต้มห้องทองเด้อคุณพ่อพยาบาล
อันนี้
ต้ม สองที่นะครับเอาไม่ครัวนะครับผู้ว่านะครับ แต่ก็ต้มมากนะครับให้คุณพ่อ